ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูลีชาแนลนำเสนอวิธีทำแคบหมูกรอบๆหอมๆอร่อยอร่อยนะคะ หนังพองๆค่ะ ทานทีก็กรอบสุดยอดเลยนะคะ วันนี้ก็ได้หมูมาจากตลาดนะคะ อ่า หมูติดมันค่ะ หมูติดมันนะคะ แล้วก็มาทำการหั่นค่ะ ใส่กะละมังนะคะ อ่า หั่นไปจนกว่าจะหมดนะคะ ก็ใช้เวลาในการหั่นตัดเลยสับเลยนะคะ เป็นท่อนๆออกมาประมาณกะดูนะคะ เพื่อความอร่อยอร่อยอย่าชิ้นใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วก็โรยเกลือค่ะ โรยเกลือ ซอสฝาเหลืองนะคะ รสดีนิดหน่อยนะคะ อย่าให้เค็มนะคะ เพราะเค็มมากจะไม่อร่อยนะคะ จากนั้นก็มาคลุกเคล้านะคะ นวดให้เข้า หมูกรอบๆของเรานะคะ อร่อยอร่อยต้องใจเย็นๆนะคะ ในการทำวิธีทำแคบหมูแสนกรอบแสนอร่อยนะคะ เพื่อนๆ การทำแคบหมูนี้นะคะ เป็นการสร้างรายได้นะคะ หรือว่าจะทานในครัวเรือนนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ ก็ทานแต่พอดีนะคะ แถมเราได้น้ำมันค่ะ น้ำมันก็ยังเอาไปขายได้นะคะ กิโลกรัมหนึ่งก็สี่สิบบาทนะคะ อ่า แคบหมูก็ขายได้ น้ำมันก็ขายได้นะคะสำหรับวิธีการทำวันนี้นะคะ เราจะใช้เตาฟืนค่ะ ใช้เตาฟืน รองน้ำมันไว้แล้วก็เทนะคะ เทลงใส่กระทะนะคะ ที่มีน้ำมันรองไว้นะคะ เพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เป็นตัวร่อให้น้ำมันออกมานะคะ โดยใช้เตาฟืนก็ค่อยๆใส่ฟืนนะคะ ถ้าใส่มากเกินไปก็จะทำให้แคบหมูของเราไหม้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วย ถ้าเป็นเตาแก๊สจะง่าย แต่ถ้าเตาฟืนนี้จะหอมกว่าเตาแก๊สนะคะ ก็จะมีสองวิธีการนะคะในวันนี้นะคะ ครูลีชาแนลก็อยากจะนำเสนอนะคะ ไม่ยุ่งยากถ้าขยันนะคะ ก็จะได้นี่ออกมานะคะ เป็นน้ำมันนะคะ ก็เริ่มเริ่มที่จะแห้งแล้วนะคะ ได้น้ำมันด้วย ได้แคบหมูด้วยนะคะ ก็ต้องใจเย็นๆ ของอร่อยต้องใจเย็นๆ เมื่อเหลืองเป็นสีทองแล้วนะคะ ก็กลับด้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับด้านนะคะ เพื่อจะไม่ให้ติดกระทะนะคะ อ่า คนไปนะคะ ใช้ตะหลิวนะคะ สองตัวช่วยกันนะคะ วิธีการก็ยากหน่อยแต่ก็อร่อยค่ะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ ไม่ยากนะคะ แต่สำหรับแคบหมูนี้จะใช้เวลาสองวันนี่เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ พักไว้แล้วนะคะ เป็นอีกวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็จะทำการทอดโดยใช้เตาแก๊สนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อจะควบคุมไฟนะคะ ก็ไม่ทอดทีเดียวนะคะ จะแบ่งทอดค่ะ ทีละน้อยๆ เพื่อจะดูว่าหนังทั่วถึงกันความกรอบนะคะ กัดมาให้กรอบๆฟูๆอร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆค่ะต้องอร่อยด้วยนะคะ เพราะวิธีทำแคบหมูเป็นการสร้างรายได้ เรียกลูกค้าถ้าแคบหมูของเรากรอบไม่เหนียวรับรองนะคะ ขายดิบขายดีนะคะ น้ำมันก็ขายได้ แคบหมูก็ขายได้ นี่คือประโยชน์ของการทำวิธีทำแคบหมูนะคะ สามารถส่งลูกเรียนหนังสือได้นะคะ ใครสนใจก็มาศึกษาแล้วก็ทำดูนะคะ เมื่อเมื่อพักก็มาพักใส่ตะกร้า แต่รองด้วยกระดาษซับน้ำมันนะคะ ทิ้งไว้จนกว่าจะเย็นนะคะ ก็ตั้งกระทะทอดต่อไปอีกค่ะ เพื่อนๆค่ะ ทอดไป จนหมดนะคะ จนเต็มตะกร้าแล้วก็พักนะคะ เมื่อเย็นแล้วเราถึงจะมาแพ็คใส่ถุงนะคะ พวงหนึ่งก็ประมาณสิบสองถุง นะคะ ก็จะขายพวงละหนึ่งร้อยบาทนี่ค่ะ ถ้าขายเป็นถุงก็ก็มีนะคะ ถุงห้าสิบบาทและถุงหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ แม่ค้าของเราก็ทำด้วยกันนะคะ แคบหมูไม่ยากสู้ชีวิตนะคะ ค่อยๆทำไปก็จะได้แคบหมูออกมา
แพ็คใส่ถุงไว้นะคะ เพื่อนๆค่ะถ้าจะเก็บให้ดีก็เข้าตู้เย็นนะคะ จะไม่มีกลิ่นหืน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปครูลี Channel นะคะ วิธีทำแคบหมูแสนอร่อย พองๆอร่อยอร่อยนะคะ พวงนี้ก็หนึ่งร้อยบาทมีสิบสองถุงเล็กนะคะ เรียกว่าหนึ่งโหลค่ะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ